คลิปวิดีโอนี้เป็นซีรีส์จากช่องของคุณ EtherealSnake นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์นี้นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งในจักรวาลต่างๆ ที่ไม่ได้อ้างอิงจากความเป็นจริงนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดมากกับมัน ส่วนถ้าใครไม่เคยดูซีรีส์นี้หรือไม่อยากโดน spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย ส่วนถ้าใครไม่สนใจเรื่องการโดน spoil ก็สามารถรับชมต่อไปได้เลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัว Darkness กันนะครับผมพบกับผม Happy Darkness กันอีกแล้ว และซีรีส์ที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นั้นก็จะเป็นซีรีส์อย่าง Jesus Betrayal ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับผม และอย่างที่บอกเอาไว้เหมือนคลิปที่ผ่านมานั่นก็คือซีรีส์นี้นั้นไม่ได้อิงตามประวัติศาสตร์จริงแบบ 100%นะครับผม จะเน้นไปทางความปั่นความฮาซะมากกว่า เพราะฉะนั้นอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากนะครับผมแถม Jesus ในโลกนี้ก็เป็น Jesus ที่อยู่ในโลกกึ่งโรมันและปัจจุบันด้วย มันจะมีอะไรแปลกๆหลายอย่างปะปนกันมั่วซั่วอย่างที่ทุกคนกำลังจะเห็นหลังจากนี้กันนะครับผม และก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ก็อยากจะออกมาขอขอบคุณ fan art สวยๆงามๆที่ทุกคนได้ส่งกันมาใน Discord กันด้วยนะครับผม และถ้าใครสนใจอยากจะส่ง fan art เนี่ยก็สามารถเข้ามาใน Discord Happy Prime กันได้นะครับ และก็ขอขอบคุณครอบครัว Darkness ทุกๆคนที่สนับสนุนและเป็นสมาชิกครอบครัวเรา พร้อมกับช่องของเราก็มี live stream ในบางวันด้วยช่วงเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยล่ะ และก็เนื้อหาของ Jesus Betrayal ใน part ที่ 2 ตอนที่ 1 จะเป็นเช่นไร และมีเนื้อหาอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก็สามารถเข้าไปรับชมและรับฟังกันหลังจากนี้ได้เลย ต่อจากความเดิมในตอนที่แล้วที่ Jesus ของเราได้วิ่งบนผืนน้ำและจากไป เวลาของเรื่องราวนั้นก็ได้ผ่านไปนานมากๆจนกระทั่งในที่สุด เรากลุ่มของ FBI นั้นก็ได้มาเจอกับแหล่งกบดานของ Jesus สักที และพร้อมที่จะเข้าไปบุกจับกุมตัวของเขาโดยมีเป้าหมายอะไรสักอย่างที่พวกเราเองก็ไม่รู้แน่ชัด และในระหว่างที่เรา FBI ได้วิ่งเข้าไปในแหล่งกบดานของ Jesus พวกเขาก็ได้พบกับประตู 3 บาน ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องแยกย้ายกองกำลังเพื่อไปออกตามหาตัว Jesus อยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือประตูทั้ง 3 บานนี้เหมือนกับจะแสดงให้เราได้เห็นอะไรบางอย่าง โดยความหมายเชิงสัญลักษณ์ของประตู 3 บานนั้นจะหมายถึงความสมบูรณ์แบบ หรือจะพูดง่ายๆเลยก็คือมันจะสื่อถึงสิ่งที่เรียกว่าพระตรีเอกนุภาพ หรือพระบิดาพระบุตรและพระจิตนั่นเอง และจริงๆ แล้วเลข3แล้วก็มีความหมายมากกว่านี้ แต่ผมขอพูดแค่นี้ละกัน เดี๋ยวมันจะโยงไปวิชาศาสนาซะก่อน โดยห้องแรกที่เรา FBI ได้เข้าไปสำรวจนั้นก็คือห้องครัว และแน่นอนว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบทุกซอกทุกมุมจนกระทั่งเหล่าทหาร FBI นั้น ก็ได้ไปเปิดเจออะไรบางอย่างในตู้เย็น ซึ่งมันก็คือ fish stick หรือปลาทอดอัดแท่งนั่นเอง และถ้าถามว่ามันมีความหมายอะไรแอบแฝงไหม แน่นอนระดับนี้แล้วมันไม่ใช่เพราะ Jesus ของเรานั้นชอบกินปลาแต่อย่างใด แต่มันเป็นข้อความเชิงสัญลักษณ์อีกแล้ว ซึ่งไอ้คำว่าปลาในภาษากรีกนี่จะมีการเขียนและการเรียกตามนี้เลย และแน่นอนว่ามันมีความหมายลึกซึ้งที่แต่ละตัวอักษรนั้นจะสื่อถึงตัวของ Jesus เอง โดยที่ผมจะไม่อธิบายลึกแล้วกัน แต่จะเอามารวมๆให้ทุกคนได้เข้าใจว่าคำว่าปลานั้นมีความหมายว่าพระเยซูคริสต์พระบุตรแห่งพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดนั่นเอง กลับมาในเรื่องของเรากันดีกว่า แน่นอนว่าเหล่า FBI ที่เห็นปลาแท่งแช่แข็งแบบนั้นแล้ว มันก็เป็นการยืนยันได้แล้วว่า ตัวของ Jesus ที่พวกเขากำลังตามล่าอยู่นั้นอาศัยอยู่ที่นี่แน่นอน หลังจากที่พวกเขาได้รับข้อมูลจากอีกหน่วยหนึ่งไปแล้ว ห้องที่ 2 ที่อีกหน่วยหนึ่งนั้นได้เดินทางเข้าไปสำรวจนั้น มันก็คือห้องนอนของ Jesus นั่นเอง ซึ่งในนั้นก็ตามที่ทุกคนน่าจะเดากันได้เนาะ Jesus ในเรื่องนี้มันบ้าพลังและบ้ากล้ามอยู่มากๆแล้ว มันก็ไม่น่าจะแปลกหรอกที่จะมีเครื่องออกกำลังกายอยู่เต็มห้องเช่นนี้ และดูเหมือนกับว่า Jesus ของเรานั้นจะเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดและเป็นนายแบบถ่ายกล้ามสวยซะด้วยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะพี่จีเรา อ๋อใช่และที่สำคัญเลยก็คือในห้องของ Jesus นั้นก็มีบัตรประชาชนอยู่ด้วย หรือเหมือนกับว่าในช่วงก่อนหน้านี้นั้น Jesus ของเราจะได้เดินทางเพื่อหลบหนีเหล่า FBI ไปหลายประเทศมากๆ และเท่าที่เรารู้กันในตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 ประเทศด้วยกันได้แก่ฝรั่งเศส เม็กซิโก และฮาวาย และถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็น 3 ประเทศนี้ด้วยล่ะ แน่นอนว่ามันก็มีเหตุผลอีกแล้ว มันเป็นเพราะว่าในอดีต 3 สถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะเคร่งในศาสนาคริสต์และเป็นประเทศที่ศาสนาคริสต์นั้นเป็นหลัก พร้อมกับทุกคนนั้นเคารพและนับถือมากๆชนิดที่ว่าบ้ากันเลยทีเดียว แต่ในทุกวันนี้แต่ละประเทศที่ว่ามานั้นก็ลดความเคร่งลงไปแล้ว และเหลือเพียงแค่การเคารพนับถือไม่ได้เคร่งเหมือนกับสมัยก่อนแล้วนั่นเอง และไอเหตุผลนี้นี่แหละที่อาจจะเป็นไปได้ว่า Jesus ของเราที่ไปอยู่ในประเทศเหล่านั้น ก็น่าจะเป็นเพราะว่าประเทศเหล่านั้นรับ Jesus เข้าไปเป็นพลเมืองได้ง่ายกว่าที่อื่น พร้อมกับให้แหล่งพักพิงก็เป็นได้ แต่สิ่งที่ปลอดภัยยิ่งกว่าแหล่งกบดานของ Jesus นั่นก็คือแว่น OPHTUS Zero ที่ทำมาจากวัสดุบางเบาและคงทนอย่าง Nova Altum พร้อมกับกันแสงสีฟ้าได้อย่างดีเยี่ยมด้วยเลนส์กรองแสงอย่าง Retina X ซึ่งเมื่อเราสวมใส่แล้วก็จะรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ใส่อะไรอยู่เลย เพราะมีความบางเบาสูงมาก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อย่าลืมใส่โค้ด HappyDN เพื่อรับส่วนลด 100 บาทล่ะ และแน่นอนว่าในฉากถัดไปนั้น เราก็จะได้เห็นขวดน้ำเปล่าของ Jesus ได้เริ่มกลายเป็นไวน์แดงช้าๆ แสดงให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าตัวของเขานั้นอยู่ที่นี่จริง ๆ และพร้อมจะสู้ทุกเมื่อ มาถึงในห้องสุดท้ายและหน่วยสุดท้ายกันแล้วที่ได้เดินเข้าไปสำรวจในห้องนั่งเล่นของ Jesus ในตอนนี้พวกเขาได้พบกับเครื่องเล่นเทปบางอย่างที่น่าจะมีประโยชน์ต่อการหาข้อมูล แต่กลับกลายเป็นว่าไอเสียงที่อยู่ในเครื่องเทปนั้นกลับกลายเป็นเสียงการบันทึกออกกำลังกายของ Jesus แทน มันก็เลยทำให้พวกเขาสงสัยว่า Jesus นั้นหายไปไหน พวกเขาแน่ใจแล้วว่าตัวของ Jesus จะต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ แต่ไหนล่ะ แต่ไม่ทันที่จะได้หายสงสัย Jesus ของเราก็ได้ถีบประตูห้องน้ำออกมาแล้วบอกว่า กูอยู่นี่เว้ย ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้สุดดุเดือดขึ้นนั่นเอง
Oh my God! Get the Lord's name out of your mouth, you goddamn! Jesus Christ!
Yeah?
Engage the target! My hands must be a temple because these fists are open for business!
เราจะสังเกตได้ว่า Jesus ในตอนนี้นั้นเขาดูมีวิชามากกว่าในตอนที่แล้วอย่างมาก ทั้งวิชาการต่อสู้และพละกำลังที่โคตรจะเหนือคนกว่าเดิมมากๆ จนสามารถที่จะจัดการทหาร FBI ลงหมดได้โดยใช้เพียงแค่มือเปล่าเท่านั้น และเท้าด้วย และนี่แหละคือที่มาของคำว่า Jesus กังฟู ในขณะที่ Jesus ของเรามองเหล่าผู้คนที่นอนเรียงรายอยู่บนพื้นหลังจัดการเสร็จ เขาก็ได้สังเกตเห็น FBI คนหนึ่งที่รอดมาได้ เขาจึงรีบเข้าไปถามว่าทำไมต้องไล่ล่าเขาด้วย ก่อนที่ FBI คนนั้นจะพูดออกมาว่า พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาลบหลู่ แต่จริงๆ แล้วเขาโดนสั่งมาให้ตามล่า Jesus โดยให้เหตุผลว่าเพียงแค่มาเก็บกู้ซากศพเฉยๆ เพราะคนที่สั่งนั้นบอกว่า Jesus ได้เสียชีวิตไปแล้ว และพอ Jesus ถามว่าพวกเขานั้นเป็นใคร ทหาร FBI คนนั้นก็ตอบตรงๆไปว่าพวกเขาไม่รู้ พวกเขารู้เพียงแค่ว่าคนกลุ่มนั้นกำลังสร้างอะไรบางอย่างอยู่ มันคืออาวุธประเภทหนึ่ง ก่อนที่เสียงวิทยุมันจะดังขึ้นมาเผยให้เราได้เห็นกลุ่มคนที่สั่งกลุ่มของ FBI ให้ไปตามล่า Jesus ว่าจริงๆ แล้วพวกเขานั้นเป็นใครกันแน่ ซึ่งบอกตรงๆเลยนะว่า ไอ้เชี่ยนี่มันกลุ่มมาเฟียชาวกรีกชัดๆ และพอ Jesus ได้รับรู้แล้วว่าใครเป็นคนสั่งการ ตัวของ Jesus ก็ได้ทำการขู่ไปว่าภายในอีก 3 วัน เขาจะไปถึงที่นั่น และสรวงสวรรค์ของพวกเขาทั้งหมดจะต้องจบสิ้นลงและจะเต็มไปด้วยการนองเลือด ก่อนที่จะตัดสายทิ้งไปในที่สุด มันก็เลยทำให้เห็นว่าเหล่าชาวกรีกนั้นก็เริ่มกลัวขึ้นมา ซึ่งมันก็แตกต่างจากหัวหน้าชาวกรีกคนนั้นที่ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับบอกให้ทุกคนนั้นเริ่มปฏิบัติการได้ทันที และปฏิบัติการนั้นก็มีชื่อว่าชำระล้างวิหาร แต่ก็มีคนหนึ่งในทีมก็ได้พูดขึ้นมาว่าอาวุธนั้นยังไม่พร้อม พวกเขาขาด DNA ของ Jesus ไปอย่างหนึ่ง แต่หัวหน้ากลุ่มนั้นก็ไม่ได้หวั่นเกรงใดๆเลยและพูดออกมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นไป เพราะ DNA นั้นกำลังเดินทางมาหาเราถึงที่แล้วไง ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะตัดจบไปทำให้เราได้รู้ว่าตอนที่แล้วที่ผ่านมาที่ FBI ได้ทำการไล่ล่า Jesus นั้น มันเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังสร้างอาวุธจากพลังงานของพระเจ้าอย่าง Jesus เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้มีอาวุธที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา โดยตั้งชื่อปฏิบัติการนี้ว่าปฏิบัติการชำระล้างวิหาร นั่นเอง เอาล่ะเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของปมต่างๆที่ตอนที่แล้วนั้นที่ได้สงสัยกันว่าทำไม FBI เจ้าหน้าที่ต่างๆถึงต้องไล่ล่าตัว Jesus กันด้วย ในช่วงแรกๆที่โผล่มาทุกคนอาจจะคิดว่า Jesus อาจจะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า เป็นเจ้าลัทธิหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เพราะตัวของเขานั้นคือบุตรของพระเจ้าจริงๆ และอย่างที่เราเห็นว่าจะมีคนกลุ่มๆหนึ่งที่ต้องการที่จะนำ DNA ของ Jesus นั้นมาทำอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่ง และอาวุธนั้นก็น่าจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากๆ ถึงขั้นที่ต้องตั้งชื่อมันว่าปฏิบัติการชำระล้างวิหารกันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ต้องมาดูตอนต่อไปว่าอาวุธชิ้นนี้นั้นมันคืออะไรและทำอะไรกันได้บ้าง แต่มันอาจจะสร้างความเสียหายและสามารถต่อกรกับ Jesus ของเราได้อย่างแน่นอน และก็เรื่องของข้อมูลเล็กๆน้อยๆในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตู 3 บานการเดินทาง 3 วันและการอาศัยอยู่ 3 ประเทศ หรือแม้กระทั่งเรื่องปลาแท่ง ผมก็ได้พูดเอาไว้ในเรื่องราวข้างต้นแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะฟังสรุปเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง การกล่าวถึงประตู 3 บาน การเดินทาง 3 วัน หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเลข 3 มันคือการอ้างอิงถึงเกี่ยวกับพระตรีเอกานุภาพ พระบิดาพระบุตรและพระจิต เรื่องของปลาที่มีความหมายตามภาษากรีกว่า พระเยซูคริสต์บุตรแห่งพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด ส่วนในการเดินทางไปใน 3 ประเทศที่ว่ามาก็ล้วนแต่เป็นประเทศที่มีความเคร่งเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ในสมัยก่อนทั้งสิ้น และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ part 2ในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Jesus Betrayal มันก็มีเท่านี้แหละครับผม ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Jesus Betrayal ใน part ที่ 2 ตอนที่ 1 เป็นยังไงบ้างชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ควรจะรู้เรื่องเกี่ยวกับศาสนาหรืออะไรก็ได้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเพราะผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้น และก็ครอบครัว Darkness จะอยู่ด้วยกันอีก 100 ปีและตลอดไป bye จ้า